بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับท่านพี่น้อง ผู้ชมผู้ติดตามนะครับการพูดคุยการนำเสนอเรื่องหลักการของศาสนาโดยเฉพาะในเรื่องของอีมานเพื่อเป็นการเน้นย้ำและก็เตือนสติผู้พูดและผู้ฟังนะครับ วันนี้เราอยู่ในการพูดคุย ของเรื่องที่เรายังไม่เจอ และมันยังไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่ความเป็นมุมินความเป็นผู้ศรัทธาความเป็นผู้ที่มีตักวาเนี่ย เราจะต้องเป็นคนเชื่ออีมานกับสิ่งที่เร้นลับ สิ่งที่มันยังไม่ปรากฏแต่รอซูลได้บอกไว้อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้เราต้องเชื่อ ไม่ได้เชื่อแบบงมงายเพราะมีหลักการและมีคำสอน ดังนั้นมุสลิม ทุกคนต้องอีหม่านว่าตายแล้วต้องเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดเมื่อไหร่แล้วจะไปที่ไหน ท่านลองมาดู ตามระยะเลยนะ หนึ่งเมื่อท่านตายแล้วสิ่งที่ท่านจะต้องเจอก็คือฟิตนะห์ที่อยู่ในกุโบร์ ความวุ่นวายที่อยู่ในกุโบร์เดี๋ยวเรามาคุยกันฟิตนะห์ยังไงสอง การได้รับการทรมานหรือความสุขในกุโบร์ โอเคอยู่ในกุโบร์แล้วนะในหลุมฝังศพหลังจากนั้น สิ่งที่อยู่บนโลกนี้ทุกคนทุกสิ่งตายหมด มันก็จะไปเริ่มต้นสู่กระบวนการของอะไรสภาพของวันกิยามะห์ เราอะถ้าตายก่อนกิยามะห์ยังไม่เกิดเราก็อยู่ในหลุม ก็รับไป จะดีหรือชั่วตามที่ทำไว้แต่คนที่อยู่บนโลกถ้าวันกิยามะห์เกิดขึ้นปีหน้าเราตายก่อนใช่ไหมล่ะคนที่อยู่ข้างบนจะเจอความอลหม่านที่เกิดขึ้นของสภาพวันกิยามะห์ ใครบอกนบีบอก ไปหาหนังสืออ่านเลยถ้าจะคุยวันนี้มันยาวแต่เราจะคุยว่าสภาพของแต่ละบริบทมันเป็นยังไงหลังจากนั้นก็คือเราก็จะฟื้นคืนชีพเนี่ยแหละที่บอกเกิดใหม่ครั้งที่สองเมื่อวันกิยามะห์เกิดขึ้นบริบทของความอลหม่านเสร็จแล้วปุ๊บทุกคนก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ โดยยึดหลักกระดูกก้นกบ หัวไปที่เท้าไปที่แขนไปที่ก้นกบอยู่ตรงไหนชีวิตท่านจะเกิดตรงนั้น เกิดแล้วเดินไปไหนเดินไปทุ่งมาชัดทุ่งมาชัดอยู่ไหนบางคนบอกอยู่ที่แถบอะไรครับมัสยิดอักซอ บางคนบอกงั้นฉันตายอยู่ที่นั่นแล้วก็ใกล้สิ ไม่เกี่ยว เพราะวันนั้นโลกจะเป็นโลกที่แบบร้อนทุกคนเหมือนจะมีน้ำที่อยู่ที่ตัวน้ำไม่ได้ท่วมแบบทุกวันนี้ที่ว่าท่วมแล้วก็โดนทั้งคนทั้งหมดนะ แต่น้ำมันจะท่วมตัวใครตัวมันที่เดินแบบอะไร คนดีก็มีนูตเป็นคนพาเดินแต่คนไม่ดีก็จะมีเหมือนน้ำท่วมอยู่ใช่ไหมล่ะ นั่นคือการทรมานเริ่มต้นแล้ว แล้วก็เดินไปท่านเคยไปที่ไหนที่มันจะถึงแล้วก็วนอยู่นั่นหาไม่เจอไหมล่ะ มันไม่ได้ใช้เท้าเดิน มันใช้ความดีเดิน แล้วเดินไปทุกคนท่านต้องนึกว่าตั้งแต่มนุษย์คนแรกอาดัมอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งคนสุดท้ายตอนเนี้ยณวันเนี้ยประชาคมโลกมีประมาณ 6,000 ล้าน และตั้งแต่คนแรกแล้วถ้ายังไม่มาอีกแหละยังไม่เกิดอีกแหละแล้วกี่ล้านล้านไปอยู่กันนะแล้วท่านคิดว่าเดินไป จะอยู่สภาพยังไง ไปเพื่ออะไรครับไปอ่านความดีความชั่วของเราไง ไปประกาศเลยเหมือนขึ้นชื่อทีละคนเลย นายกบุตรนายขออายุตั้งแต่มีประจำเดือนมีเฮดผู้ชายมีอะไรครับมีอสุจิ ทำอะไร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 และให้คนทั้งโลกดู ที่อยู่ณวันนั้นนะนั่นแหละคือการสอบสวนการชำระความอัลลอฮ์มาลิกิยามิดดีนเด็ดขาดและยุติธรรม และหลังจากนั้นก็ไปสู่กระบวนการนำความดีกับความชั่วไปชั่ง เปรียบเสมือนกับตาชั่งร้านทองอะนะเอาความดีใส่ความชั่วใส่อันไหนหนักมากกว่าแล้วก็จะมีด่านเหมือนกับด่านละหมาดไม่ละหมาดลงไปจบ ไปชำระโทษไปละหมาดบ้างไม่ละหมาดบ้างลงไปก่อน ด่านแรกที่จะโดนหลังจากที่อีหม่านไม่อีหม่านคือละหมาด แล้วท่านลองคิดดูวันหนึ่งมีละหมาด5เวลาแล้วท่านไม่ละหมาด5เวลาปี วันหนึ่งในวันนั้นเท่ากับ1ปีในโลกนี้ แล้วท่านไม่ละหมาด5เวลาท่านต้องโดนโทษ1วันในนั้นเท่ากับ1ปีในโลกนี้ ทิ้งสิละหมาด ทิ้งกันเข้าไป อัสตัฆฟิรุลลอฮ์แล้วบางคนก็บอกว่า เดี๋ยวโตก่อนค่อยละหมาด ไปทำฮัจญ์ก่อนค่อยละหมาด แล้วบางคนบอกว่าลูกไม่ละหมาดพ่อโดนด้วยไหม น่าจะไม่รอด ทำไมไม่รอดอัลลอฮ์สั่งกูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอคุณเป็นพ่อยังไงต้องบังคับลูกละหมาดถ้าลูกไม่ละหมาดหนึ่งเวลาบางคนคิดอย่างนี้อ๋อลูกมันโตแล้วอายุ15แล้วบาปบุญมันฉันไม่เกี่ยว ระบบการปกครอง มันเอาตัวรอดเปล่า ลูกท่านเปล่าล่ะ ตอนผู้หญิงมีประจำเดือนแล้วเวลาจะแต่งงานพ่อยังต้องให้วลีเลย เพราะนั่นคือทายาทเครือญาติยังไงมันก็อยู่ แล้วเมื่อไปสู่กระบวนการช่างแล้วก็จะไปสู่สวรรค์นรกนั่นแหละเมื่อเข้าสู่กระบวนการสวรรค์นรกจากกระบวนการที่ผ่านมาทั้งหมดถ้าได้เข้าสวรรค์อัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือวันสุดท้ายแล้วไม่มีกลางคืนไม่มีการเข้าห้องน้ำไม่มีการอะไรครับสิ่งสกปรก มีแต่ความสุขความสุขความสุขเลยคอลีดีนะฟีฮาขออัลลอฮ์ให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เถอะ 70,000 คนที่เข้าแบบไม่ต้องถูกสอบสวน ถ้าพูดกันแบบไม่โกหกเลยนะไม่ใช่เราแน่ ตั้งแต่นบีอาดัม ถึงมนุษย์คนสุดท้ายนบีบอกว่า 70,000 คนที่เข้าสวรรค์โดยที่ไม่ถูกสอบสวนท่านคิดว่าจะเป็นท่านไหมล่ะ ก็ไม่แน่นะ เพราะนบีทุกท่านก็ต้องถูกสอบสวนเพราะทำหน้าที่ไหมหรือเปล่า นบีอย่างเดียวก็มีเป็นแสนรอซูลอีกเท่าไหร่313แล้วซอฮาบะห์มีอีกเป็นแสน แล้วท่านคิดว่า เราเนี่ยจะอยู่ใน 70,000 ไหมที่เข้าแบบไม่ต้องถูกสอบสวน บางทีเราก็ขอดุอาได้แต่ว่าเราอ่ะจะใช่ไหมอัลลอฮ์เป็นผู้ตัดสินแต่ผมพูดแบบกว้างๆก่อนว่าคนที่ดีๆดีๆดีๆเลยอ่ะ กว่าเราอ่ะ เป็นฮาฟิซกุรอานก็เข้าสวรรค์แล้วเนี่ยนะและตอนนี้ฮาฟิซกุรอานทุกประเทศมีหมดแล้วอ่ะแล้วเราจะอยู่ในนั้นไหมล่ะ ก็ถึงบอกขอดุอาให้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบกลางๆนะครับ คราวนี้มาดูที่เราบอกว่า เริ่มต้นของฟิตนะห์ที่เกิดในหลุมฝังศพเนี่ย มลาอิกะฮ์จะมาสองท่าน มุงกัดกับนากีร ก็โยงกลับไปสู่อีหม่าน ศรัทธาเรื่องของมลาอิกะฮ์ บางคนบอกเล่าเหมือนเป็นเรื่องนิยายละครไม่ใช่นิยายละครนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะนี่คืออีหม่านนะ คนที่เขาเรียนเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะเล่าเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ตระหนักแล้วก็เกิดความกลัวเพื่อที่จะเตรียมทำความดี ฉะนั้นเวลาไปลงเป็นหลุมฝังศพ ท่านลองดู ก่อนที่ท่านจะถูกนำไปสู่หลุมฝังศพนะ คนนะเวลาก่อนจะตายบางคนเขาป่วยมาเป็นปีครึ่งปีนะแต่เวลาวันตายมันพลิกเลยนะหน้าตาคนดีเนี่ยจะนวลและจะมีความสง่าแล้วเวลาไปเยี่ยมปุ๊บถ้าเป็นผู้หญิงก็เปิดหน้าผู้หญิงนะผู้ชายเปิดหน้าผู้ชายนะเราจะเห็นว่าคนตายนี่หน้าอิ่มเอิบนอนเหมือนนอนหลับ ไม่เหมือนกับตอนที่มาเยี่ยมครั้งก่อนเหมือนเป็นคนไม่สบายเศร้าใช่ไหม แต่ทำไมวันนี้หน้าตานั่นเขาเรียกว่าโน้ตเกิดขึ้นบนใบหน้าของคนตาย บางคนก่อนจะตายทรมานวะลียาซุบิลละ มันจะมีอัสบาบมีสาเหตุย้อนกลับไปว่าทำอะไรอย่างไงนะครับขออัลเลาะห์ทรงประทาน การอีหม่านให้กับเราแล้วก็การตายของเรานั้นอยู่ในสภาพที่ ปลอดภัยจากการทรมานด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์ และประเด็นก็คือว่าเมื่อเราเห็นตอนสภาพของคนก่อนตายเมื่อเห็นลักษณะของคนตายท่านเคยสังเกตตอนที่ไปฝังในหลุมฝังศพไหม ดินน่ะ เวลาท่านขุดมาใช่ไหมล่ะ เวลาขุดมาเนี่ยสมมติว่าได้10กระป๋อง เวลาท่านเอาโลงลงไปเนี่ย แล้วก็อะไรครับ คนกรุงเทพนะ ศพก็จะอยู่ในโลงเพราะดินมันมีน้ำ อันนี้เวลาลงไปปุ๊บเนี่ยท่านต้องนึกว่าไอ้10ตะกร้าหรือ10บุ้งกี่หรือ10กระป๋องดินเนี่ยแล้วโลงมันลงไปอยู่แทนที่ดินเนี่ยยังไงดินมันก็ต้องสูงเกินเป็นศอก ถ้าเวลาทำลูกทำอะไรนะเนินข้างบนของหลุมเนี่ยนะ นั่นโดยธรรมชาติแต่ท่านเคยดูอย่างนี้ไหมครับว่า ดินเนี่ยเวลาฝังไปปุ๊บมันหวบลงไปแบบเหมือนมีอะไรทรุดลงไปเลย นั่นแหละมาลาอิกะฮ์เริ่มปฏิบัติงานแล้ว ยังไม่ทันกบดีเรียบร้อยถ้าชั่วเนี่ยนะมาลาอิกะฮ์บอกฉันรอมานานแล้ว ถ้าดีมาลาอิกะฮ์จะมาแบบโอ้ อ้อมล้อมและต้อนรับเลยยินดีแล้วก็จะบอกกับเราว่าไม่ต้องกลัวฉันเป็นคนที่จะมาดูแลท่านฉันคือซอดาเกาะห์ที่ท่านได้ทำฉันคือกุรอานที่ท่านได้อ่านฉันจะมาเป็นเพื่อนท่าน ทั้งที่คิดดูกันแล้วกันไฟไม่มีแสงสว่างไม่มีแต่ในนั้นจะอยู่แบบเหมือนมีโน้ตมีรัศมีเพราะถ้าท่านเป็นคนดี แต่ถ้าท่านเป็นคนชั่วในโลกนี้เมื่อลงไปปุ๊บที่บอกดินมันยุบหวบหายไปใช่ไหมล่ะมาลาอิกะฮ์จะให้ อัลลอฮ์จะให้อะไรครับดินบีบบีบบีบจนกระทั่งซี่โครงของศพอ่ะ มันประสานกันอย่างนี้มันซี่โครงมันอยู่เป็นตัวอย่างนี้ใช่ไหมล่ะท้องเราอัลลอฮ์จะให้ประสานกันแบบนี้ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีม แล้วถามว่าน่ากลัวไหม นี่คือสภาพแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บอัลลอฮ์จะถามให้มาลาอิกะฮ์มาถามว่ามันร็อบบุกะใครเป็นพระเจ้าของท่านวะมาดีนุกะศาสนาของคุณคืออะไรว่ามันนบียุกะ และใครคือนบีของท่านสามข้อก่อน อัลลอฮ์ ศาสนา นบี และอัลลอฮ์ก็ฟะยุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิซซาบิต คนที่มีอีหม่านอัลลอฮ์จะให้ตอบได้ แต่คนที่ไม่มีอีหม่านสิไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปท่องสามประโยคนี้นะมันเอาไปตอบไม่ได้ในหลุมฝังศพ แต่คนที่มีอีหม่านเท่านั้นแหละที่จะตอบได้แล้ววันนี้ก็กลับมาถามตัวเราว่าเราเนี่ยอีหม่านต่ออัลลอฮ์กับอีหม่านต่อวันสิ้นโลกไหมถ้าอีหม่านต่ออัลลอฮ์กับอีหม่านต่อวันสิ้นโลกวันนี้ทำอามัลอิบาดะห์ที่เป็นข้อบังคับครบหรือยัง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้เราทุกคนนั้นได้ตระหนักแล้วก็วิตกด้วยนะครับกับการที่จะเตรียมตัวไปเจอกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ขอให้เป็นสิ่งที่ดีครับอินชาอัลลอฮ์ วะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์